สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะกลับมาอยู่กับ VICTON ชื่อว่าเพลง
Victon Flip a coin
จะเป็นจังไหน
จ้ะจัดไปจ้ะ
มาเบิ่งกันดีกันค่ะ
เอานี่ไงเห็นไหม Flip a coin จริงด้วย
ชอบสัญลักษณ์อะ
เออสวย
ฟลิปเหมือนเสี่ยงทายเสี่ยงโชคงี้
เนาะมาโทนดำนะจ๊ะ
โอ้โอ
โอ้เปิดดีจัง้เลย
ย
อ๋อมีการใส่เสื้อผงเสื้อผ้าโอ้ยเท่เนาะ
อืม เปิดหมวกซิใคร
หมวกก็คือบังไปครึ่งหน้า
อืม
อุ๊ยเสื้องูใช่ไหมดูก่อน
ใช่ใช่ใช่
เออแต่เขาเท่นะ
มา นี่แรปดุมาก
โอ้โหอุ้ยถึงก็ดมยาดม
<laughs> โอ้ทำผม มึงหน้าอย่างดี
สีผมเข้ากับสีเสื้อเลย
โอ้ ใช่
อุ้ยชอบการตัดสลับไปมาระหว่างแบบโทน dark ๆกับโทนสว่างจังเลยอะ
โอ้
Flip the coin
มีขาแงบขาปู
เออเนาะ
นอ เวฟสไลด์
เต้นยั่วยั่วจ้า
เวฟข้างจ้า
อุ้ยท่าน่ารักจังเลยตุ๊บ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 
เออ
อ่า
อื ม
นี่ไงมาละแรปดุดุ
แรปดูดู
แต่เสียงเขาเหมาะกับแรปมากเลยนะ
จริง
โอ
โอ้้
มึงเสียงเนี้ยเหมาะกับแรปมากจริงเขาวิ่ง
เออ
จมูกผิวดีดี
เนี่ยใครอ่ะ
หมวกปิดไปครึ่งหน้าเดายากเหลือเกิน่
ใช
เนาะเอวลอยเหรอ
มอง <laughs> เมื่อกี้เอวลอยเหรอ
ไม่รู้คือมันแบบมันวืดขึ้นมามันเห็นเป็นสีไหมวะ
อ๋อ
เอวอาจจะไม่ได้ลอยแต่ว่าพอมันยกมือขึ้นไงเออมันก็เสื้อมันก็ล่นขึ้น
เสื้อเออ เสื้อเปิด
เนาะ
อ๋อเนี่ยชอบคนนี้อ่ะ
เต้นยัวยัว
อืมโน
มึงแต่ท่าเต้นเขาเก๋นะเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ
ก็นี่ก็ก็ flip ไง flip ไง
้ เอ อ อ๋อ
งานผิวงานผิว อ่า
นั่นเมื่อกี้ <laughs> โอ้ เนี่ยคนเนี้ยหล่อจังเลย อืม มีกระตุกสอง
<laughs> อ่า
อืม
เนี่ยแต่ชอบท่านี้จังเลยท่า Flip a Coin น่ารัก แต่เขาเต้นดีเนาะเต้นแข็งแรงทุกคนเลย
อ๋อ
วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวงคุณภาพนะเนี่ย
มาแบบดุๆหน่อยเนาะ
เออ แต่เต้นดีนะ
อืม
เต้นดีทุกคนเลยแบบนี้นั่งไล่ดูทุกคนเลยนะเนี่ยเต้นดีหมดเลย
จริง same page
อ่ะจบแล้วเหรอทำไมเร็วจังเลยอ๋อ
จบแล้วหุย
ก็เกือบสี่นาทีนะแต่แต่ทำไมรู้สึกว่าเร็วมากเลยอะ
เพลงนี้มันความดุ
แต่ชอบอะเหมือนกับดูเพลินไงเลยรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยอะแป๊บเดียวจบเลย
อืม มีความดุดัน
ดีดีเออ
นึกถึงเพลงอันแรกเลยที่เราดู What I Said อันนั้นก็ดีนะที่ท่าเต้น
อ่า อันเนี้ยชอบท่าเต้นน่ารักแต่ว่าชอบชอบมากกว่าคือการแบบสลับแบบสีออก
เออ
dark ๆหน่อยแล้วก็ไปแบบเสื้อผ้าสดใสอย่างเงี้ยเอออันนั้นน่ะน่ารักเป็นอย่างหนึ่งชอบ
อืม เออ แต่ฉันชอบเซตที่แบบใส่หมวกกันนะแม้จะแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันดูมันมันมองแล้วมันมีความแบบเหมือน street อะแนวแบบ street street แบบ
อ่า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 เข้าใจได้อ่า
แบบเด็กวัยรุ่น
เออเป็นโซนแบบ street หน่อยน่ารัก
แบบออก โอ้ แบบโอ้น่าฉันชอบงั้นต่อให้แบบมองไม่เห็นหน้าก็ตามแต่แบบ
ปิดไปครึ่งหน้าแล้วแล้วเขาเท่นะทุกคนเลย
มากคือแบบซึงซึงชื่ออะไรนะซึงวูใช่ไหมใส่หมวกพอใส่หมวกปุ๊บอุ้ยเห็นแบบ
ซึ่งงู
หัวนิดเดียวนะเล็กนิดนึงเองอ่ะโอ้ดีนะชอบเพลงนี้ก็เป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่แบบดุดุ
เออหน้าเล็ก แต่เหมือนกับไม่รู้คือดูรู้สึกว่าแบบคือมันดูมีอะไรนะ
อืม
ท่าเต้นอ่ะชอบชอบท่าเต้นแล้วก็ชอบแบบการแบบชงชุดต่างๆเงี้ย
ชอบท่าเต้น คนตัดเอ็มวีตัดสลับดีมากเลยเนาะมันดูมันดูแบบมีอะไรทั้งทั้งที่ทั้ง
สลับฉากอะไรเงี้ย เออตัดดี
เอ็ม วี คือแบบเปลี่ยนชุดแล้วก็เต้นอยู่ในไอเนี่ย
ใช่เหมือนกับ
แต่คือแบบ
คือมันแค่อยู่ในเซตที่แบบเหมือนเขา
โอ้
fix มาแล้วว่ามันเป็นประมาณแค่เนี้ยแต่แบบ
อืม
พอเรา คือในฐานะคนดูมองไปอย่างเงี้ยรู้สึกแบบคือมันดูได้เรื่อยๆแบบคือเราไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบอุ๊ยตรงนี้จะมีให้จับผิดอะไรเงี้ยเราดูไปได้เรื่อยๆเราดูเพลินมากเลยนะ
เออ อืม ดูเพลิน
เออดีอ่ะ
ดีมากเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่ดีของวงวิกตันนะคะ
ใช่ Witten
คลิปหน้านะคะเราจะมาทำเพลงอะไรก็แนะนำมาได้นะว่าแบบเฮ้ยอันนี้ของวิกตันฟาดปัวพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เออแนะนำกันมาได้นะคะสำหรับ
ครับ ใช่ แนะนำกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
คลิปนี้ไปกันก่อนค่ะ
วันนี้ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ